สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ มาอ่อมหนูพี่น้อง ในหนูมาตัวหนึ่ง นะครับเนี่ย สับเรียบร้อยแล้ว ตำเครื่องอ่อมใส่ผักแก่นขมมื้อนี้ ตำ พริกตะไคร้กัน โอ้ยผมออกแล้ว ตำพริกตะไคร้ มันไปแล้วบ่ยาย โอ้กำลังไป ตำเครื่องใส่กันพี่น้อง อ่อมหนูกินง่ายกินเช้าอีก ตำเครื่องก่อน ตำเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เนี่ย เดี๋ยวปรุงเครื่องกันพี่น้อง ผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลาย เนี่ย เอาเนื้อเนื้อแซ่บเนื้อนัว น้ำปลาแดกหยอดหน่อยหน่อยเนาะ จอก ปลาแดกหยอดหน่อย บ่เข้มเนาะ เอาวันนี้เราก็ เอา ลงไปพี่น้อง เนี่ย หนึ่งก่อน มา คนเข้ากันเป็น หัวพี่น้องเข้าบัด โอ้คนกรุบเลยบัดนี้ไฟ ไฟคือบลุกเนาะบัดนี้ ควนกรุบถีบเลยพี่น้อง <laughs> คือควนจะนอกบัด เนี่ย ข้างหม้อขัว ขัวให้กันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ลุกแล้วบัดนี้ นี่หนูมาตัวหนึ่งพี่น้อง โอ้ยควนพี่น้องแบบนี้ ขัวซะกันเนาะพี่น้อง ขัวแห้งเข้ากันก่อนเนาะ น้ำหยอดจักหน่อยพี่น้อง หยอดน้ำจักหน่อย ไก่สุกแล้วพี่น้องไก่แล้ว อย่าใส่ผัก ใส่ผักแก่นขม ใส่ผักหลายจักหน่อย <laughs> ได้หนูหน่อยตัวเดียว เนี่ยผักแก่นขมเลยพี่น้อง ใส่กินผัก ผักแก่นขม โอ้ย ลงหลายๆหลดผัก เก็บผักแก่นขมมาตั้งแต่ แบบบ้านๆง่ายๆนะครับ อันเนี้ยได้ผักก่อน อ่ะยุบลงแล้ว ใส่ผักแก่นขม ชิมข้าวหมอเลยพี่น้อง เดี๋ยว <coughs> จักหน่อยก่อน ก่อนชิม โอ้ยเด็ด เด็ดเด็ดพี่น้องเด็ดไหล แซ่บ แซ่บแซ่บไปก่อนพี่น้องบัดนี้ ไปกินก่อน ครับ อ่อมหนูบ้านพี่น้องแซ่บๆฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่แหละครับ ไปกินกันครับบัดนี้ ก่อนคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ลาไปกินก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ